ส่องโปรไฟล์เฟรเดอริก อาโนทายาทมหาเศรษฐีที่เป็นข่าวกับลิซ่ากันค่ะ สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ เฟรเดอริก อาโนหนุ่มชาวฝรั่งเศสที่ตกเป็นข่าวกับลิซ่า BLACKPINK นะคะ บอกเลยว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยรวยไม่ธรรมดาค่ะ เป็นทายาทมหาเศรษฐีเบอร์หนึ่งของโลกค่ะ เฟรเดอริก อาโนเกิดเมื่อปี 1995 นะคะ เป็นชาวฝรั่งเศสค่ะ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงที่สุดในฝรั่งเศส จบปริญญา ด้านคณิตศาสตร์ประยุกต์และวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ พูดได้ถึง 4 ภาษาค่ะ คือฝรั่งเศส อังกฤษ เยอรมัน และอิตาลี เฟรเดอริกนะคะเป็นลูกชายคนที่ 3 ของเบอร์นาร์ด อาโน ผู้ก่อตั้งอาณาจักร LVMH ที่มีแบรนด์หรูในเครืออย่าง Louis Vuitton Tiffany Dior และ TAG ค่ะ มีมูลค่าทรัพย์สินมากกว่า 2.13 แสนล้านดอลลาร์เลยทีเดียวค่ะ และยังได้รับการจัดอันดับว่าเป็นบุคคลที่ร่ำรวยมากที่สุดในโลกอันดับหนึ่งประจำปี 2023 อีกด้วยนะคะ ด้วยการครอบครองทรัพย์สินมากกว่า 201.8 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ปัจจุบันเป็น CEO ของแบรนด์นาฬิกาสุดหรู TAG Heuer ค่ะ ซึ่งเขาได้มารับตำแหน่งในปี 2020 ค่ะ โดยเฟเดริกมีเป้าหมายแน่วแน่ว่าจะนำแบรนด์นี้ไต่ขึ้นถึง rank 4 ของวงการนาฬิกาสวิสให้ได้ค่ะ ตอนนี้นะคะเฟเดริกเป็นข่าวที่ได้รับความสนใจอย่างมากค่ะ เพราะมีเรื่องราวกับไอดอลสาวนะคะ อย่างลิซ่า BLACKPINK ที่มีข่าวลือว่าออกเดทกันค่ะ เพราะว่ามีภาพเนี่ยคล้ายทั้งสองในเที่ยวกลางคืนที่เมืองปารีสประเทศฝรั่งเศสทำให้เหล่า Blink นะคะ สงสัยกันว่าสถานะหัวใจของลิซ่าโสดอยู่หรือเปล่าหรือไม่โสดแล้ว ตอนนี้ก็เพียงรอลุ้นกันเท่านั้นนะคะ ว่าเขาจะเปิดตัวกันหรือเปล่านะคะ เพราะยังไม่มีใครออกมาชี้แจงอย่างแน่นอนค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset